คุณผู้ชมค่ะเมื่อการนำเข้าแรงงานภาคเกษตรในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนสอยดาวจังหวัดจันทบุรีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะช่วยให้แรงงานต่างด้าวกว่าพันคนที่นำเข้ามากลายเป็นแรงงานสะอาดได้ทำงานสร้างเศรษฐกิจโดยเฉพาะภาคการเกษตรติดตามได้จากรายงาน
ผลผลิตลำไยปี 2564 กว่า 1,000 ตัน เสียหายจากปัญหาแรงงานเก็บไม่เพียงพอ กลายเป็นบทเรียนสำคัญจากวิกฤตโควิด -19 ที่หลายฝ่ายร่วมกันทบทวนและพิจารณาการนำเข้าแรงงานภาคเกษตรอย่างถูกต้อง ปัจจุบันกลายเป็นแรงงานสะอาดสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ มีอิสระตามหลักมนุษยชน และใช้ชีวิตร่วมกับสังคมไทยได้อย่างเป็นมิตร ตามแนวคิดโป่งน้ำร้อนโมเดลที่ได้เริ่มขึ้นจริงในช่วงปลายปี 2564 ภายใต้การผลักดันจากหลายฝ่าย โดยเฉพาะสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชา
คือตั้งแต่เราเริ่มดำเนินการตามครม.อนุมัติมาตรา 14 ของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยต้องบอกว่าจันทบุรีได้รับการอนุมัติจากครม.เนี่ยจังหวัดเดียวในประเทศไทยตามมาตรา 64 ในการนำเข้า มันส่งผลเรื่องของการไม่เสียหายต่อการเก็บลำไยของพี่น้องเกษตรกร มูลค่าจำนวนเงินเนี่ยที่ไม่เสียหายเนี่ยเกือบพันล้าน อันนี้เป็นตัวเลขที่เป็นตัวชี้วัดได้เลยนะครับ เพราะว่าในช่วงที่เรานำแรงงานเข้ามาเนี่ย มันเป็นช่วง พีคของลำไยที่กำลังจะ มีมากที่สุดแล้วก็ขาดแคลนแรงงาน โดยเรามีโมเดลอยู่แล้วว่าเราต้องฟื้นฟูพื้นที่เศรษฐกิจ และต้องอยู่ร่วมกับโควิดให้ได้ เพราะฉะนั้นแรงงานที่นำเข้ามานั้นมีการกักตัวมีการตรวจคัดกรองตามมาตรการของสาธารณสุขการกำหนดของกระทรวงทุกอย่าง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าส่งผลที่ดีมาก ถ้าลำไยเราหมดแล้วเนี่ยตามมาตรา 64 ก็คือเราสามารถใช้แรงงานได้ทั้งจังหวัดจันทบุรี โดยเฉพาะเรื่องของ ฤดูผลไม้
ด้านนายจ้างแรงงานต่างด้าวชาวอำเภอโป่งน้ำร้อนยอมรับว่าขั้นตอนการนำเข้าแรงงานไม่ยุ่งยากนัก เจ้าหน้าที่ของทางสมาคมได้ให้คำปรึกษาในทุกขั้นตอนอย่างละเอียด แต่ทั้งนี้นายจ้างเองยังจำเป็นต้องคำนวณช่วงเวลาที่ต้องการใช้แรงงานให้เหมาะสม เนื่องจากการนำเข้ามีระยะเวลาในการดำเนินการ ทั้งจากฝั่งไทยและแรงงานกัมพูชาเอง ต้องการเวลาอย่างน้อย 1-3 วัน ในการเดินทางเพื่อทำ border pass จนเมื่อข้ามแดนมาถึงฝั่งไทยแล้วยังต้องกักตัวอีก 7 วัน ก่อนจะเริ่มต้นทำงานได้ ซึ่งหากการนำเข้าเป็นไปด้วยดี เมื่อถึงช่วงต้นฤดูผลไม้ คาดว่าจะมีการนำเข้ามาเพิ่มอีก
คือวันนี้นะคะ มารับลูกน้อง6 คน ถามว่าจำนวนเพียงพอไหมไม่พอค่ะ ก็จะมารับอีก ทีแรกก็ไม่รู้เลย ก็คิดว่ามันต้องยากแน่ๆเลย แต่พอมาถึงอ่ะ มาเมื่อประมาณ10 วันนี้แล้วจากเจ้าหน้าที่อยู่คนเดียว ได้คำตอบที่ดีมากค่ะ แล้วก็ให้เราเตรียมเอกสารแจ้งรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนเลย คือเขาพูดแล้วเราเข้าใจเอกสารไม่ยุ่งยาก ชาวสวนน่ะผู้ประกอบการน่ะมันขาดแรงงานอยู่แล้ว ตั้งแต่โควิด เพราะถ้าเกิดเขาทำให้ถูกต้องอ่ะเราก็เลยต้องเอามาเพียงแต่ว่าตอนนี้ที่ชะลอจำนวนก็คือว่า ถ้าเป็นหน้าลูกไม้จำนวนมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นอีก เพราะเราต้องการแรงงานที่จะไปช่วยเก็บผลผลิต หนูไม่ได้ชะล่าใจนะ เพราะว่าถ้าเขาทำไม่ทำอ่ะเราควรทำก่อน เพราะเราถือว่าทำก่อนเราก็พร้อมก่อนค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่แบบ เคย มาตอนที่มันเป็นช่วงระยะเวลาใกล้ปิดที่คือมีกำหนดคือมีดีเลย์แน่นอนอ่ะ หนูว่าคนจะเยอะ
จังหวัดจันทบุรีตั้งเป้ารับแรงงานต่างด้าวไว้จำนวน 12,000 ถึง 20,000 คน ซึ่งที่ผ่านมาการนำเข้าแรงงานยังไม่มีความแออัดมากนัก โดยคาดว่าในจ้างแรงงานต่างด้าวบางส่วนได้ติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ภายในประเทศกัมพูชาว่ามีท่าทีลดลงมากแล้ว และมีการคาดคะเนต่อว่าทางภาครัฐอาจมีแนวทางเปิดด่านตามปกติได้ในอีกไม่ช้าและกลุ่มนายจ้างจะสามารถนำเข้าแรงงานต่างด้าวแบบ Border Pass ได้ในปริมาณมากตามต้องการ อีกทั้งเสียค่าใช้จ่ายน้อยลงกว่าการนำเข้าตามมาตรา 64
เราคิดระบบรูปแบบในเรื่องของขั้นตอนที่ลดเงื่อนเวลาลดเงื่อนในเรื่องของความยุ่งยาก แล้วก็ลดเงื่อนในเรื่องของการเขาเรียกเรื่องมากอะ เราลดเรื่องนี้ออกไป ประเด็นที่สองก็คือเรามีเจ้าหน้าที่ ทั้งฝั่งกัมพูชาแล้วก็ฝั่งไทยคอยอำนวยความสะดวกประสานงานร่วมกันแล้วก็คอยลิงก์ข้อมูลร่วมกัน อีกส่วนหนึ่งก็คือ เรากำลังดูว่าเดือนมีนาเมษาเนี่ย นายจ้างเนี่ยจะมารับแรงงานเยอะมาก เราได้เตรียมเจ้าหน้าที่สำรองในเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้คำแนะนำเป็นรายบุคคลไปนายจ้างบางคนเขาเก่งมากเรื่องการกรอกข้อมูลแต่บางคนก็ยังไม่ค่อยชำนาญเราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำให้
และหลังจากนี้ในช่วงต้นเดือนมีนาคมจะย่างเข้าสู่ฤดูผลไม้ปี 2565 อย่างเต็มตัว ความจำเป็นต้องใช้แรงงานต่างด้าวจะสูงขึ้น โดยทางสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชา ได้เตรียมแนวทางบริหารจัดการและอำนวยความสะดวกในการนำเข้าแรงงานไว้อย่างเต็มที่ คือการลดขั้นตอนยุ่งยากทางด้านเอกสาร จัดเตรียมเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญในการสื่อสาร การกรอกข้อมูล รวมทั้งการประสานงานทั้งสองฝั่ง คือทั้งไทยและกัมพูชาไว้อย่างเต็มที่ เพื่อช่วยลดขั้นตอนในการนำเข้าแรงงานได้สะดวกลดความแออัด อีกทั้งเชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนสามารถปฏิบัติงานได้อย่างคล่องตัว ด้วยทักษะและประสบการณ์ที่มีมายาวนาน ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน